สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาวไก่เหลืองหางขาวนะครับ วันนี้หาอยู่หากินตามวิถีครับผม ก็อีกเช่นเคยครับ จะพามาชมครับเหลืองหางขาวพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ หงอนเทพๆกันนะครับผม นี่นะครับหงอนจริตกระหม่อมนะครับผม ปากแข้งขาวสะอาดนะครับ มีสังวานนิดหน่อยนะครับผม นี่นะครับ ไก่ยังหนุ่มอยู่นะครับ น้ำหนักตัวนี้น้ำหนักอยู่สามโลสามครับผม นี่นะครับ เดินมาให้ดูใกล้ๆเลยนะครับหงอนเทพๆเลยนะครับ ห้าพระองค์ครบแน่นอนครับผม นี่นะครับ ใครที่สนใจก็ ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า หก ศูนย์ เจ็ด หก สาม นะครับ นี่นะครับ ทักมาได้เลยครับผม ใครที่สนใจไก่เหลืองหางขาวพระเจ้าห้าพระองค์ครับ นี่นะครับ หงอนเทพๆเลยนะครับ ตัวนี้หงอนเทพมากนะครับ นี่นะครับ ให้ดูหงอนนะครับ หงอนจรดกระหม่อม ห้าพระองค์ครบนะครับ หางขาวครับ ใครที่สนใจก็ ทักหรือโทรมาก็ได้ครับ ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า หก ศูนย์ เจ็ด หก สาม ครับผม น้ำหนัก สามโลสาม ครับ ตัวนี้ยังไปต่อได้อีกครับผม นี่นะครับ หางกำลังจะพุ่งนะครับ หาง นี่นะครับ เหลืองหางขาวพระเจ้าห้าพระองค์ครับผม ครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ กดติดตามมาเป็นเพื่อนได้เลยนะครับ ก็มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ครับ วันนี้จรัญก็ขอขอบคุณครับที่รับชมครับ